หลังการแต่งแผลเก็บแผลตั้งทรงแล้วทำการลงปลูกก็จะได้ทรงไม้ประมาณนี้นะพี่น้อง นี่เป็นตะโกเก่า ที่แต่งเมื่อกี้เนี่ย ได้ทรง แต่นี้ผมยังไม่ได้คัดล่างเด้อแค่ฉีดน้ำเอายาเร่งรากผสม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm นอนเพิ่งตื่น <laughs> ไม่ต้องตื่นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมตาบวมนะพี่น้อง มาทำการแต่งไม้ที่คุดมาต้น8ต้นจากคลิปที่แล้วนะฟุกมันหมานเลย นี่ดูอย่างงี้มันสวยแต่อย่างที่บอกว่าไม้แต่ละต้นอ่ะมันจะต้องมีตำหนิ บอนไซแต่ละต้นอ่ะผ่านการ มีตำหนิมีการศัลยกรรมมาทั้งนั้นเลยพี่น้องผมมีปัญหาเรื่องการหาเครื่องมือมากเลยทุกคลิปเลย คือบอนไซยังไงมันก็ต้องมีการมีแผลต้องทำใจนะพี่น้องนะแต่จะแผลใหญ่แผลเล็กแค่นั้นแหละ แล้ว อยู่ที่ฝีมือของแต่ละท่านด้วยนะซึ่งผมออกตัวเลยว่าผมเป็นคนที่แต่งแผลไม่สวย เพราะว่า หลังๆมานี่ผมแทบจะไม่ได้แต่งแผลเลยนะ เพราะว่าโคตรมาแล้วผมก็แค่เงียบๆทายาแล้วก็ปลูก รดน้ำ4-5 วันแล้วก็ขายเลย มาปีนี้ที่ผมจะต้องปลูก คือปีนี้ ทำการปลูกเองก่อนให้ไม้ติดแข็งแรงก่อนผมถึงจะทำการขาย ก็มาเก็บแผลที่จริงถ้าไม่เหนื่อยมากถ้าไม่มีธุระอย่างอื่นอ่ะ ขุดมาแล้วก็เก็บแผลแต่งแผลอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ปลูกแช่ยาเร่งรากปลูกอะไรให้เรียบร้อย ใน ภายหลังจากนั้นมาเลยจะดีมากเลยนะพี่น้องนะคือแผลมันยังสดแล้วก็ ไม้ยังไม่ทันคายน้ำเลี้ยง แต่ผมมันเหนื่อยเนาะมันทำงานหลายอย่างมันก็ ต้องมาคอยทำอย่างนี้แหละ เพราะว่าตื่นตี 3เนาะตื่นตี 3มาก็มานั่งแต่งไม้อย่างอื่น ทำเพมหน้าทำอะไร เนี่ยแผลที่กำเนิดเกิดมา <laughs> วิธีสายบอนไซสายคุดสายหาต้องเงี้ยพี่น้อง มาก็ต้องมาแต่งมาเก็บแผล คือทำยังไงให้มันสวยขายได้เนาะถ้าวันไหนอยากได้เป็นอาชีพเสริมต้องรู้จักการ โอ้ขอโทษนะพี่น้องแมงเข้าตาแล้ววะ วันไหน อยากโคตรขายมีรายได้เสริมให้ไม้มันดูสวยดูงามดูแล้วมันน่าซื้อนะก็ต้องรู้จักวิธีการแต่งแผลการเก็บแผลนะพี่น้องเด้อหลายท่านถามมา ปรึกษามาว่า ทำยังไงมันจะสวยมันจะขายได้คือเอามาแล้วไม่มีเครื่องมือยังไงก็ผมก็ไม่เข้าใจนะบางท่านก็ถามมาสั้นๆถามมาแบบ อาจจะด้วยความเกรงใจนะซึ่งถามได้อะไรที่ผมตอบได้ผมตอบนะพี่น้อง เนี่ย เราอยากขายได้เราก็ต้องทำให้มันดูสวยดูดี ดูมีราคานะพี่น้อง มันก็อย่างที่เคยสอนไม่ใช่สอนผมจะพยายามเลี่ยงคำว่าสอนมากเลยเพราะว่าผมไม่อยากสอนใคร <laughs> หลายท่านมาเรียกผมอาจารย์นะผมไม่ได้เก่งขนาดเป็นอาจารย์ใครได้เด้อพี่น้องเอ้ย ทำวิธีบอนไซสายฮา แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องมีรายได้เสริม มีอาชีพได้บางท่านมีแหล่งการขุดไม้ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะ มีแหล่งที่ดีกว่าผมด้วยเพราะว่าผมน่ะมันขุดมานานแล้วไม้เริ่มมดอย่างที่ผมบอก เนี่ย อันไหนที่มันเป็นแผล ที่มันเนี่ยที่มันแห้งซากเราพยายามสังเกต คือผมใช้ประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ลองแงะดูด้วยอันไหนที่มันเป็นซากแก่นๆอ่ะผมจะเก็บไว้ อันไหนที่มันเป็นซากที่ดูแล้ว อย่างเนี้ย ผมแค่ให้ดูนะเป็นซากมีเนื้อไม้มีแก่นเนี่ยผมจะเก็บไว้ ผมจะไม่เอาออก ถ้าไหนเป็นซากพุๆแบบแค่ไปแล้วเป็นพุอ่ะผมถึงจะเอาออก เนี่ยนี่คือการเพิ่มมูลค่าของสินค้าการทำให้ไม้มันดูดีการน่า ขายได้หรือว่าแม้แต่เลี้ยงเล่นเอง มันก็ทำให้ไม้แบบเห็นแล้วมันดูน่ะ น่าเล่นขึ้น เก็บแผลเก็บอะไรให้มันดูดีแต่ผมออกตัวอย่างที่บอกนะผมเก็บแผลไม่สวย ผมก็จะเก็บของผมประมาณนี้แหละ ซึ่งเดี๋ยวเขาซื้อไปถ้ามีคนซื้อไปส่วนมากเขาก็ไปแต่งอีกทีนึง เก็บ ต้นนี้จะได้ประมาณนี้ก่อน คือไม่เก็บให้มันดีทีเดียวเลยเนี่ยคือเราผมไม่รู้ว่ามันจะแตกกิ่งตามที่ผมต้องการไหมนะ คือบางทีเก็บดีๆไปเลยแล้ว มันไม่แตกกิ่งแตกก้านตามต้องการผมก็ต้องมาไล่เก็บใหม่ <laughs> ในต้นนี่ ต้นนึง นี่มาดูต้นนี้ต้นนี้สวยนะจริงๆอ่ะ แต่ต้นจะได้ทำให้ดูสัก 2-3 ต้นเท่านั้นพี่น้องด้วยเงื่อนไขจำกัดเวลา คืออย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้อยากให้คลิปมันอยู่สัก12ไม่เกิน15 นาที คือเกรงใจพี่น้องอ่ะดูไปมันก็จะเบื่อกัน แต่ <laughs> ก็ช่วยทนดูหน่อยนะ เผื่อบางทีมันจะมีประโยชน์ อะไรเล็กๆน้อยๆมั่งเนี่ยเก็บแผลที่เราเลื่อยออกอ่ะถ้าเลื่อยปุ๊บเรา นั่นเลยอ่ะมันจะดูเรียบ มันจะดูภาษาบอนไซเขาจะเรียกมันดูแบบ ยังไงล่ะมันไม่กลมกลืนไม่เนียน เราก็แค่เก็บให้มันเกิดเป็นรอยเหมือนหนูแทะเหมือนอะไรประมาณนี้แหละ เจ้าวิชาการก็ไม่ได้เนาะไม่กล้าฟันธง เราแต่งให้มันดูมีเว้ามีโค้งอ่ะพี่น้อง เราก็เพื่อในที่นี้คือพอเราเลี้ยงติดอ่ะ ไม้แข็งแรงดีอ่ะเนื้อเยื่อมันจะเริ่มประสานเหมือนธรรมชาติของมันอ่ะ มันก็จะเป็นปูดเป็นอะไรขึ้นมาเป็นเนื้อไม้มันเดินอ่ะเราก็ต้อง เลยต้องทำการเก็บให้มันดูเนียน เพื่อที่จะให้เนื้อไม้มันเวลามันเดินแล้วมันไม่มาบวมกับคืนไง ทำให้มันลึกเข้าไป อันนี้ผมตัดพลาดนะ ซึ่งตัดจากในป่าไหนดูคลิปที่แล้วอ่ะที่จริงมันต้องตัดตรง คือตัดเฉียงนั้นไม่ค่อยดีอ่ะ แต่อยากทำให้พี่น้องที่ดูอยู่ในป่าทำไมไม่ทำตั้งแต่ในป่าไม่เอาเครื่องมือไป ถ้าวันไหนดูคลิปเก่าๆจะเคยเห็นผมบอกนะว่าผมเคยทำเครื่องมือตัวนี้หายแล้ว ซึ่งเช็คราคาแล้วนะตัวนี้1,800ซื้อสมัยนั้น1,800นะตอนนั้นมันยังแพงอยู่แต่สมัยนี้ราคาเท่าไรก็ไม่รู้อ่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อแหละ <laughs> แลกเอา <laughs> ก็เก็บอันไหนที่มันโรคหูโรคตาอันไหนที่มันดูแล้วไม่เกี่ยวข้อง แล้วเราก็ไปทำการปลูก อันนี้ก็ตัดได้ประมาณนี้ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันดูแล้วมันจะเป็นส่วนเกิน มันไม่เนียนตาเราก็เก็บ คือไม้ธรรมชาติจะให้มันสวยแบบน้อยมากนะที่มันจะโคตรมาแล้วแบบวางป๊อกใช้ได้เลยอ่ะจากประสบการณ์ผมโคตรไม้ตะโกมาโคตรไม้ธรรมชาติ ต้นอะไรต่างๆมาก็ช่างเถอะ มีไม่ ร้อยต้นมีไม่ถึง5ต้นอ่ะที่ว่าจะมาแล้วใช้ได้อ่ะ แบบโคตรมาแล้ววางใช้ได้เลยอ่ะ นานๆทีจะเจอพี่น้องไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีแต่มันน้อยมาก ที่แค่ตัดกิ่งอย่างนี้อย่างนี้ก็ใช้ได้เลยอ่ะ ปีนึงก็เจอไม่กี่ต้นหรอก <laughs> นอกนั้นก็ต้องมาตาม แก้ตามเก็บตามหารูปทรงของมันแล้วก็แก้ให้ได้อย่างที่เราคิด เนี่ย ทำไมไม่ทำจากโคกเนี่ยผมพูดไปยังเหรอ คือกลัวเครื่องมือมันหายไปแล้วตัวหนึ่งนี่เหตุผลที่ทำไมไม่เอาไปทำอยู่ในป่าเลย แม้แต่ตัวนี้ยังต้องเก็บเลยนะ ให้มันดู โค้ง ให้มันดูเอี้ยว เนี่ยตัวเนี้ย ก็แล้วแต่ความชอบและมุมมองของแต่ละท่านนะ มันไม่ได้มีกฎอะไรตายตัวแบบเป๊ะๆหรอก อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าผมไม่ใช่ สายเคร่งครัดสายประกวดสายอะไรนะผมก็เอาตามที่ผมคิดว่าสวยของผมอะเนาะ เนี่ย ต้นที่3โอ้8ต้นนี่แต่งให้ดูทุกต้นคงไม่เซ็ตหรอกพี่น้อง เนี่ยเพราะบางต้นก็มันไม่ได้แต่งอะไรอย่างต้นนี้ไม่ได้แต่งอะไรดอกนี่ ต้นนี้ก็ปลูกได้เลย เนี่ยทายา จริงๆแล้วยาฝาแดงการทาแผลไม้ควรทาโซดนะตอนที่ตัดโซดเลย ตัดปุ๊บ แล้วเราก็ทา แต่อย่างนี้เดี๋ยวผมก็ใช้มีดเหลาดินสออะปาด แล้วก็ยาฝาแดงทาซึ่งหลายๆท่านก็ดูมาจากคลิปก่อนๆนะผมก็จะใช้วิธีนิ้วป้ายตามนิสัยผม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำตามนะการใช้ไอ้นิ้วป้ายอ่ะมันเป็นสารเคมีเป็นยาเนาะ นี่ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ ทำให้ดูจากอยู่ในป่ายังแต่งไม่เสร็จ คือเก็บแผลไม่ดี เดี๋ยวการปลูกไปดูคลิปหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่าการปลูกผมก็ทำดูหลายคลิปแล้วนะ แต่หลายท่านบางท่านก็เพิ่งเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อาจจะทำดูกันไปสลับกันไปปลูกมั่งขุดมั่งคุยมั่ง นี่ เก็บส่วนที่มันดูทำให้ไม้เนี่ยเห็นไหมอันนี้เราเป็นด้านหน้า ทำให้ไม้มันดูแบบปูดบวมอ่ะมันไม่สวยเราก็เก็บ นี่ ชึบ ก็เอาประมาณนี้แหละผม เนี่ย ฝั่งนี้ผมคุยลึกไปหน่อยมันเป็นไม้นอนเอฟหัวคะนานะพอแทงปุ๊บงัดปุ๊บ ดินออกเป็นหัวละแหงเลยเพราะว่ามันเป็นก้อนดินมันเริ่มเซฟตัวเริ่มแข็งแล้วเนี่ย แต่อันนี้ผมก็เดี๋ยวปลูกถมไปอย่างนี้เลย ต้นเนี่ย จะทำด้านหน้าไม้ประมาณนี้นะพี่น้อง เนี่ยความสุขของการเล่นไม้บอนไซก็จะอยู่ที่การ คัดหาไม้การ หาทรงจินตนาการทรง ได้มาโคตรมาโคตรได้มาแล้วก็มา จินตนาการหาทรงหามุมหาเหลี่ยมว่าจะปลูกแบบไหนยังไง อย่างต้นนี้นี่ก็ไม่ได้เก็บแผลอะไรมาก เนี่ยเก็บแค่ไอ้ที่พุๆออก เนี่ย อันไหนที่มันพุแล้วมันดูสวยก็ปล่อยไว้นะ เนี่ยมันดูคลาสสิกดีนี่ ภาษาบอนไซก็เรียกว่าสวยเก่าคลาสสิก แต่นี่ ถ้านิสัยผมก็จะลดสเกลลงมา แต่อันนี้ปล่อยไว้ก่อนคือยังมาอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นตำแหน่งตากิ่งนะผมจะปล่อยไว้อย่างนี้แหละ นี่คือ8ต้นที่ได้มา ถ้าจะเก็บแผลมากที่สุดก็จะเป็นต้นนี้ ซึ่งวันนี้คลิปนี้ไม่ได้เก็บหรอก เดี๋ยวจะเกินเวลา เนี่ย หลังการขุดมาได้มาเราก็มาทำการอย่างนี้ทุกครั้งเลยพี่น้อง ก็แล้วแต่ท่านใดสะดวกนะบางท่านก็จะ ขุดมาเสร็จก็ปลูกได้เลยแต่งได้แล้วก็ปลูกเลย อย่างผมนี่ ถือเป็นข้อยกเว้นเด้อ คือมันเหนื่อยนะ8ต้นนี่คือต้องขุดประมาณ15ต้น15หลุมนะถึงได้8ต้น15หลุมเนี่ยก็เล่นเอาไหลแทบรุดนะ อันนี้ขุดทุกวันทุกวัน เฉลี่ยแล้ววันละ เฉลี่ยวันละ10หลุม10หลุมจะได้ประมาณ5หลุมไปอ่ะตีเฉลี่ยง่ายๆกลมๆ ซึ่งโคตรมาแล้ว20กว่าวัน นี่ตอนนี้ก็ไหลเริ่มล่าแล้วพี่น้องเลย แต่ก็ต้องขุดอ่ะเพราะถ้านานกว่านี้เดี๋ยวดินมันแข็ง นี่เดี๋ยวก็ทายา ตอนนี้ดูไม่สวยหรอกเพราะว่ามันเห็นแผลสดแล้วมันก็ ดู ยังไงล่ะบวมๆเดี๋ยวพอแผลมันเริ่มแห้งหมายถึงว่าแผลมันเดินนะถ้าไม้มันติดแล้วอ่ะ มันก็จะเริ่มดูดีเพราะว่าเดี๋ยวแผลมันจะกลืนเนื้อเยื่อมันจะประสานกันเหมือนนี่ตามธรรมชาติอ่ะแต่พี่น้องสายคุดนะหรือว่าคนไหนไปหาคุดสังเกตไอ้ที่รอยวัวเหยียบรถเหยียบกิ่งฉีกอ่ะแต่มันไม่ได้ตายใช่ไหม มันก็จะเกิดเป็นเนื้อเยื่อแบบ นี่ขึ้นมาเนี่ย แบบกิ่งไหนดีล่ะต้นไหนไปไหนล่ะหาไม่เห็น <laughs> ประมาณนั้นแหละเวลามันฉีกอ่ะเหมือนที่คลิปเขาฉีกกิ่งมะขามอ่ะเห็นไหมเขาแบบฉีกออกเลย ปล่อยทิ้งไว้เลี้ยงไปปุ๊บเดี๋ยวเนื้อเยื่อเปลือกมันก็เริ่มประสานกันแต่ว่าถึงอาจจะไม่สนิทแต่มันจะดูสวย ก็เหมือนกันทฤษฎีเดียวกันพี่น้อง จะแต่งได้ประมาณนี้แหละ8ต้นแต่งได้4ต้น คลิปมันยาวและการแต่งคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันสายขี้โม สายคุย ก็ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังหัดหาไม้ไม่ว่าจะเป็นหาไม้ขุดไม้ขายหรือว่าขุดไม้เลี้ยงเป็นงานอดิเรกเด้อหรือจะขายเป็นรายได้เสริม ก็จะมีสาระนิดๆหน่อยๆไปอย่างนี้เรื่อยๆแหละ บางคลิปก็ สาระมากหน่อยบางคลิปก็ไม่มีสาระเลย <laughs> นี่ก็เก็บอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวเรื่องทายาอะไรผมทาเดี๋ยวปลูก ไปดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะหรืออาจจะอยู่ท้ายคลิปเด้อปลูกเสร็จแล้ว ไม่มีคลิปเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปลูกแล้วรดน้ำแล้วมาดูท้ายคลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่าการปลูกเคยบอกวิธีปลูกไปแล้วมันก็เหมือนเดิมเลยพี่น้องเดี๋ยวไปดูการปลูกที่ท้ายคลิป ที่หลังการปลูกอะรดน้ำแล้วมันดำมันอะไรยังไงคลิปนี้ก็ไปก่อนครับพี่น้องครับ ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf พยายามจะให้มันอยู่15 นาที ขอบคุณมากครับผม หลังการแต่งแผลเก็บแผลตั้งทรงแล้วทำการลงปลูกก็จะได้ทรงไม้ประมาณนี้นะพี่น้อง นี่เป็นตะโกเก่า ที่แต่งเมื่อกี้เนี่ย ได้ทรง แต่นี้ผมยังไม่ได้คัดล่างเด้อแค่ฉีดน้ำเอายาเร่งรากผสม น้ำลด ก็จะได้ทรงคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเราก็หาทรงปลูกคร่าวๆประมาณนี้ก่อน นี่8ต้นชุดที่ขุดมา ได้ประมาณนี้ คนไหนอยากให้ทำอะไรแบบไหนก็ลองนำเสนอมาได้เลยครับเด้อบางทีบางช่วงมันก็ช่วงนี้มันโคตรตะโกมันก็จะมีแต่คลิปตะโกเด้อพี่น้องเด้อ